ที่เขาไม่มีอยู่แล้วไม่มีทางเลือกไม่มีเงินมักจะถูกคนที่มีเนี่ยเอาเปรียบอยู่ร่ำไปเหมือนผู้ชายคนนี้คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปที่ร้านสะดวกซื้อไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งไปเอาขวดกดน้ำร้อนจากร้านสะดวกซื้อ
อืม
อืม
เห็นท่าทางแปลกๆก็เลยจับใจความได้ว่าต้องการจะเอาไปชงนมให้ลูกเพราะถูกนายจ้างโกงก็เลยต้องหอบลูกมานอนอยู่ข้างทางไปดูภาพตอนผู้หญิงคนนี้เขาไปเจอหน่อยครับ
จ่ายค่าเงินพี่เหรอ
สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
ก็ประมาณเจ็ดพันกว่าบาท
ที่ไหนอะพี่
ไปเขาเป็นคนงานขับรถไปตามไซต์งานพวกเนี้ย ประมูลประมูลประมูลตึกไม่ได้
เออ
อ่า ประมูลตึกไม่ได้แล้วก็ ก็เขาก็ไม่ได้ตามมาเขาไม่ได้ตามมา ประมูลเสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้งาน พอไม่ได้งานเขาก็เบิกไม่ได้
อืม อืม พอสมควร แล้วเขาก็ไม่จ่ายเงินพี่เลย
ไม่จ่ายไม่จ่ายประมาณ สี่ห้าคนอ่ะพี่
โอ้ยเห็นเห็นเด็กข้างๆไหม
อืม
โอ้ ตัวนิดเดียวเองอะ
นั่นน่ะขวดนมนั่นน่ะที่คุณพ่อเขาเอาไปกดจากในร้านสะดวกซื้อมาน่ะ
กินนมอยู่เลย
อืม
แล้วก็มาชงนมให้ลูกกินน่ะ
เออ
ค่ะ
ฟังแล้วก็สะท้อนใจเนาะนะผู้หญิงคนนี้เขาไปเจอคือผู้หญิงคนนี้เขาทำงานเป็นช่างทำผมอยู่แถวสยามสแควร์ไปเจอผู้ชายคนนี้นะในร้านสะดวกซื้ออยู่แถวแถวพระโขนงนะฮะตอนนั้นน่ะผู้ชายคนนี้กำลังเอาขวดนมไปกดน้ำร้อนก็ฟรีแหละครับในร้านสะดวกซื้อเพื่อเอาไปผสมกับนมเพื่อให้ลูกกินลูกเป็นลูกสาวนะน่าจะอายุสองสามขวบได้แล้วก็ซื้อน้ำแข็ง
อืม
หนึ่งแก้ว คุณผู้ชมไอ้น้ำแข็งหนึ่งแก้วเนี่ยเอาไว้กินแทนน้ำ
อื้อฮือ
รอให้มันละลายเป็นน้ำ แล้วก็กินแทนน้ำเข้าไปนะครับเธอก็เลยไปถามว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นก็เลยเนี่ยได้ใจความว่ามาจากขอนแก่นมาทำงานเป็นคนงานก่อสร้างนะฮะขับรถส่งคนงานให้กับนายจ้างหลังจากทำงานได้สิบห้าวันต้องได้ค่าแรงราวๆ เจ็ดพัน บาทแต่นายจ้างตามที่เขาบอกว่าประมูลงานไม่ได้ทำให้ไม่มีเงินมาจ่ายก็เลยลอยแพคนงานทั้งหมดแต่ว่าชีวิตเขาหลังจากนี้จะ
ค่ะ อ้าว น้ำตาซึมเลย
สงสาร
อา
นี่นั่งคุยกันกับน้องตรีกับคุณขวัญสงสารจังเลย
ค่ะ
สงสารจับใจเอาเป็นว่าคือผู้ชายคนนี้กับคนงานทั้งหมดโดนนายจ้างลอยแพแต่ก็เข้าใจว่าเขาไม่ได้ประมูลงานไม่ได้เนาะ
อืม
อืม
ไม่ได้เงินมาจ่ายสุดท้ายเขาบอกว่า เงินผมก็ไม่พอจะไปหางานทำแล้วเงินผมก็ไม่พอจะไปเช่าห้องอยู่ต่อทำยังไงอะแล้วเงินก็ไม่พอจะซื้อตั๋วรถกลับบ้านบ้านอยู่ขอนแก่น อาศัยนอนข้างทางค่ำไหนนอนนั่นละกันไอ้เงินที่ตัวมันก็ยังพอมีอยู่บ้างแต่ต้องเก็บเอาไว้ซื้อนมให้ลูกกิน
อ้อ
แล้วก็ซื้อข้าวประทังกินไปวันวันหนึ่ง
อืม
อืม
คุณผู้ชมเนี่ยฟังแล้วมันน้ำตามันจะไหลจริงๆนะ คือผู้หญิงคนที่เขาถ่ายเขาบอกว่าเธอร้องไห้เลย
อ
เออ
เหมือนที่เรานั่งอ่านข่าวอยู่เราก็น้ำตาซึมเหมือนกันเธอบอกว่าเธอเห็นแววตาของเด็กอ่ะ
า
เธอเชื่อนะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่มิจฉาชีพ
อืม
เชื่อว่ามันคือเรื่องจริง ก็เลยควักเงินที่มีในตัวทั้งหมด หนึ่งพัน กับ หนึ่งร้อย บาท
ค่ะ
ให้ผู้ชายคนนี้ไปทั้งหมดเพื่อให้อ่ะพี่พี่ไปซื้อข้าวกินนะ
อืม
แล้วพี่เอาเงินที่หนูให้นะไปซื้อตั๋วกลับไปขอนแก่นก่อนนะนะฮะ
อืม ๆใช่
พอเราทราบข่าวเมื่อวานตอนค่ำทีมข่าวลงพื้นที่ไปแถวๆไปรษณีย์พระโขนงที่เขานั่งอยู่เนี่ยก็ไม่เจอก็เลยคิดว่าน่าจะซื้อตั๋วกลับบ้านไปแล้วหรือเปล่าหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
อืม
นะฮะอ่ะขอให้ขอให้หลังจากนี้เจอแต่คนดีๆ
ใช่
ขอให้ขอให้มีงานทำขอให้มีเงินเลี้ยงลูกต่อไปเราเป็นกำลังใจให้
อืม
ขอบคุณคุณพี่ช่างผมด้วยนะจิตใจดีมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อืม ชื่นชมในความสู้ชีวิตเนาะ
อืม
แล้วก็แบบว่าพยายามทำมาหากินนะคะ
ใช่ใช่
อา คุณผู้ชม